ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็ จะมาดูผานแท็กนะครับผานชักล่อง เตรียมหวานน้ำต้มนะครับ ทีนี้ก็ทำเชือกไว้เมื่อวานนะครับแล้วก็ทิ้งไว้1 คืนครับเดี๋ยวตอนเช้าจะมาชักล่องครับ นี่ดูแบบ เป็นผานชักล่องนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะสั่งมาที่ นี่ครับ นี่นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้ครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นเหมือนหัวหมูนี่ครับเรียวๆ
มาของผู้ใหญ่ก็พื้นเลยขาแล้ว วานไปจาก
เดี๋ยว
ที่ไปมาจ้างของที่ทอ5ไร่นอนไง
ดูวิธีการใส่นะครับ
ไอ้เนี้ย มันไม่ได้ยาของผู้ใหญ่หรอกแล้วมันจะไปลงของจะไปย่ำ
แล้วไปไหนอ่ะ นี่ครับ
ตัว บีบเลี้ยวแต่ไม่มีเกียร์มันอยู่ที่บ้าน นี่จากลูกใหม่อะไปย่ำมาเพื่อให้โลดตรงนู้นอะได้คุ้มเลย20,000เนี่ย ก่อนไม่มีรถไถอะ
ลงไป ใส่ข้างล่างครับ วิธีการใส่ครับ
กูเข้าใจออกแบบนะ
ฮะ
เข้าใจออกแบบนะ
ยาวเนาะ
ยาวมันให้หลุดมาจะถ่ายแค่ตรงนี้มันแต่ตรงนี้ต้องช่วย ดึงส่ง
อืม
ของน้องแกมันทำสั้นแค่เนี้ย
ครับมันสั้น
มันก็เก่งหน้าพอยกเนี่ยมันก็เสียบไปถึง ไอ้สันมันซื้อมาแต่มันมาต่อ
อ๋ออีเหินมันก็เราก็วางไว้แล้วก็
อาจารย์ใหญ่อะนะน้องแก
ดูอีเหินขึ้นทับเลยครับ
แต่มันสั่งอันนี้ใหม่แล้วมันเอามาส่งแล้ว
อ๋อ
มาได้ครึ่งเดือนแล้วตอนนี้
นี่
4 วันนะ จริงมันต้องหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดครึ่ง ที่เราต่อขึ้นมาช่วยเราเช่า
อ๋อไม้นั้นต่อขึ้นมาไว้ตัวล็อกนี่นะ
เราต่อขึ้นมาให้พอของ
อ๋อไว้มีตัวล็อกด้วยนะครับ
จริงมันต้องหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดหน้าเจ็ด
ก็จะมีโผล่มาหลังอีเหินด้วย
ไอ้ตัวเนี้ยแทงรูได้มันทำคนใหม่แล้ว ไอ้สบาย
นี่ครับล็อกไว้เลยครับตัวอีเหิน <laughs>
หางหนูแทงให้รูใหญ่ขึ้นขึ้นเลยจะ แต่ต้องมันนะมันลงหมดเนี่ย ดูดีๆนะมันใส่สัก2-3 โลแต่ช่วยแบบถ้ามีเลนนะ
<laughs> มีเลนรูปใช่ไหม
มันจะช่วยมันช่วยมันตัด
ล็อกไปเลยครับ โอ้นี่ครับร่อง สวยงามครับ โอ้แต่เลนจะลงว่ะ ตอนนี้เรา ทำเชือกไว้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้1 คืนนะครับ แล้วก็มาชักร่องตอนเช้าครับ ฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาชักร่องตอนเช้านะครับเพื่อไม่ให้เลนนั้นลงร่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ เบอร์โทรนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ มีตัวล็อก ติดกับอีเหินเรียบร้อยครับทำมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวิธีใส่ก็ง่ายครับเมื่อต้นคลิปนะครับ ใส่กับอีเหินครับ นี่ครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ